บีบเก็บน้ำนมแม่แบบถูกวิธีนมแม่ไหลดีไหลเยอะไม่ต้องสืบนะคะ เพื่อให้นมแม่ไหลดีนะคะ จะมีทริคเพิ่มเติมดังนี้ค่ะ ให้คุณแม่นะคะ ใช้ที่ประคบเต้าในลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นแผ่นประคบเต้านะคะ ของแบรนด์ละมุนนะคะเราเอาเข้าไมโครเวฟนะคะ เวฟให้อุ่นนะคะ จากนั้นนะคะเรานำมาประคบที่เต้านมนะคะ เว้นตรงบริเวณหัวนมแล้วก็ลานนมแบบนี้นะคะ ใช้ระยะเวลาในการประคบนะคะ ประมาณสัก 5 นาที หรือว่าบางคนอาจจะถึง 10 นาทีแบบนี้ก็ได้ค่ะ เพื่อให้การไหลเวียนเลือดตรงบริเวณส่วนนี้นะคะ ดีขึ้นแล้วก็คลายความคัดตึงเต้านะคะพอเราประคบเสร็จเรียบร้อยนั้นนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการนวดคลึงเต้านะคะเนาะใช้นิ้วมือของเรานะคะ 4 นิ้วเรียงชิดกันแบบนี้นะคะ แล้วก็เคลื่อนนวดที่เต้านมนะคะ เป็นลูกวงกลมในลักษณะแบบนี้ ทั่วทั้งเต้านมแบบนี้เลยทำอย่างนุ่มนวลแล้วก็เบามือนะคะ ทั่วทั้งเต้านมเลย จากนั้น step ถัดไปนะคะ เราก็จะทำการนะคะ กระตุ้นทำให้น้ำนมแม่ของเราไหลดีนะคะ โดยการเขี่ยนะคะเนาะที่หัวนมของเราเบาๆ เวลาที่เราจะเขี่ยหัวนมของเรานะคะ ก็คือวางนิ้ว 4 นิ้วนะคะ เรียงชิดกันเหมือนเดิมนะคะ ก็ลากมาตั้งแต่ตัวฐานเต้านมนะคะ แล้วก็เขี่ยมาตรงบริเวณหัวนมแบบนี้ ด้านล่างก็เขี่ยขึ้นมาแบบนี้ ด้านข้างก็เขี่ยเข้ามาแบบนี้ ข้างก็เขี่ยเข้ามาในลักษณะแบบนี้นะคะ การเขี่ยจากขอบนอกสู่หัวนมนะคะ จะเป็นการกระตุ้นนะคะทำให้มีน้ำนมไหลฉีดพุ่งออกมาจากหัวนมของคุณแม่ค่ะ จากนั้นนะคะก็มาเริ่มบีบนมด้วยมือค่ะ อันดับแรกนะคะ เราต้องวัดตำแหน่งวางมือของเราก่อนนะคะ เพื่อที่ให้เรานะคะสามารถใช้นิ้วมือของเรานะคะ กดพื้นที่ที่เป็นต่อมสร้างน้ำนมที่กว้างมากที่สุด เพื่อให้นมแม่นะคะไหลออกมาได้ดีและออกมาได้เยอะมากที่สุด โดยใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางนะคะ วัดตำแหน่งในการที่เราจะวางนิ้วมือก่อนค่ะ จากหัวนมนะคะขึ้นมาแบบนี้นะคะตำแหน่งตรงนี้นะคะเราจะใช้นะคะนิ้วโป้งวางนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็เช่นเดียวกันค่ะ เราก็จะใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางของเรานะคะเนาะอันนี้เป็นจุดสิ้นสุดนะคะ นิ้วกลางนะคะ เราก็จะได้แล้วค่ะตำแหน่งวางมือของเรานะคะ กดพื้นที่ที่เป็นต่อมสร้างน้ำนมที่กว้างที่สุดทำให้น้ำนมไหลออกมาดีและออกมาเยอะค่ะ เราจะวางนิ้วเฉพาะกระดูกนิ้วท่อนปลายเท่านั้นนะคะ แล้วก็จุดสังเกตอีกอันนึงก็คือว่าปลายนิ้วหัวแม่มือปลายนิ้วชี้แล้วก็หัวนมนะคะ จะต้องอยู่ในระนาบเดียวกันเมื่อได้ตำแหน่งในการที่จะบีบน้ำนมด้วยมือแล้วนะคะ จากนั้นก็จะเริ่มออกแรงบีบนมด้วยมือนะคะ แบ่งออกเป็น 3 จังหวะด้วยกันค่ะ นั่นก็คือกดบีบและปล่อยค่ะ จังหวะที่ 1 กดนิ้วเข้าหากระดูกทรวงอกนะคะ อย่างนุ่มนวลแล้วก็เบามือกดแบบนี้ค่ะ จากนั้นจังหวะที่ 2 ค่ะ บีบนิ้วหัวแม่มือแล้วก็นิ้วชี้นะเฉพาะกระดูกนิ้วท่อนปลายเข้าหากันแบบนี้ให้กดพื้นที่ที่เป็นต่อมสร้างน้ำนมที่กว้างที่สุดค่ะ จากนั้นน้ำนมของคุณแม่นะคะ ก็จะไหลฉีดออกมา จุดสำคัญคือต้องวางนิ้วหลังลานนม ไม่ถูไถไปบนผิวหนัง และไม่เข้าไปในลานนม ลานหัวนมต้องไม่ยุ่นยุ่และแม้ต้องไม่เกิดความเจ็บปวดหรือว่าเป็นแผลถลอก จากนั้นจังหวะที่ 3 คือคลายนิ้วที่บีบนะคะ โดยที่นิ้วไม่ยกขึ้นจากผิวหนังค่ะ จากนั้นก็ทำซ้ำอีกนะคะ นั่นก็คือกดนะคะ บีบเกร็งค้างไว้แล้วก็ปล่อยแบบนี้เป็นต้นค่ะ ถ้าตำแหน่งนี้นะคะ น้ำนมหยุดไหลแล้วนะคะ ก็เคลื่อนไปนะคะ เป็นตำแหน่งนะคะที่นิ้วโป้งอยู่ที่ 3 นาฬิกา แล้วก็นิ้วชี้อยู่ที่ 9 นาฬิกานะคะ แล้วก็บีบนมนะคะ แบบนี้วนไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าข้างนี้นะคะ น้ำนมหยุดไหลนะคะ ก็สลับนะคะ มาบีบน้ำนมอีกข้างทำแบบนี้นะคะเนาะ ภายหลังจากที่เราปั๊มนมเสร็จนะคะ รอบละประมาณ 5-10 นาที ก็จะช่วยเพิ่มทำให้นมแม่ของคุณแม่ค่ะ ออกมาได้เพิ่มมากขึ้น และออกมาได้เกลี้ยงเต้าและนมแม่ข้นๆแบบสะใจได้ค่ะ